บวบนะคะเนาะเดี๋ยวหนูเดินไปเอาค่ะ ล้างให้สะอาดเลยเราก็นึ่งตอนนี้เรานึ่งปลารอแล้วเป็นปลา นะคะ จ้า ไม่ได้เกี่ยวกันกับอันนี้นะคะไม่ได้ใส่นะคะ เพื่อนบ้านนำมาให้ก็เลย ฝุ่นล้างละอองออกไป นี่ค่ะ ใช้ฟักทองลูกเล็กนะลูกเล็กประมาณกิโลนึงค่ะกิโลนึงเดี๋ยวนี้ฟักทองถูกๆสิบบาทใส่กันได้ นะคะนึ่งแล้วเราเอาไปไหนทีนี้นะคุณครูสวงก็จะเอาปั่นค่ะเอาปั่นนะเพราะว่านะคะ เป็นคนที่ไม่มีฟักทองนะนึ่งให้สุกนะคะเนาะนึ่งให้สุกถ้าเรามีผักเขียวอื่นๆนะที่ที่จะนะเป็นประโยชน์เนาะเป็นประโยชน์เราก็เอามานึ่งสิบห้าบาทเนาะเราก็จะเอาล้างนะต่อไปอันที่สองนะคะอันที่สองนี่เป็นแครอท อันนี้ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะล้างแล้วเรียบร้อยไม่ได้เกี่ยวกันกับอันนี้นะคะไม่ได้ใส่นะคะ เพื่อนบ้านนำมาให้ก็เลย พอที่เป็นฟักทองเป็นปลานี้อีกขวดหนึ่งเช้ากลางวันเย็น หรือถ้าหิวตอนไหนก็กินได้เพราะอันนี้ปั่นแล้วนะคะบดละเอียดก็กินง่าย ค่ะ ล้างแล้วเรียบร้อยน้ำเต้านะคะในครอบครัวสำหรับตัวเองด้วยนะคะวัตถุดิบที่เราจะเตรียมวันนี้ก็คือฟักทองนะคะฟักทองดิบนะคะเนาะฟักทอง เป็นบวบค่ะเป็นบวบเนาะ นี้บวบก็นะเป็นบวบเหลี่ยมแล้วก็ลบเหลี่ยม นะปั่นเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ ทัพเปอร์แวร์นะคะทัพเปอร์แวร์พอกินไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ เอาให้ดูนะคะเพื่อนๆ สิบห้าบาทเนาะเราก็จะเอาล้างนะต่อไปอันที่สองนะคะอันที่สองนี่เป็นแครอท อันนี้ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะล้างแล้วเรียบร้อย ใส่หมดเลยนะความหวานกลมกล่อมนะอันนี้ก็เอาไปนึ่งค่ะไปนึ่งให้สุกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแครอทเป็นบวบเป็นฝุ่นล้างละอองออกไป นี่ค่ะ ใช้ฟักทองลูกเล็กนะลูกเล็กประมาณกิโลนึงค่ะกิโลนึงเดี๋ยวนี้ฟักทองถูกๆสิบบาทใส่กันได้ นะคะนึ่งแล้วเราเอาไปไหนทีนี้นะคุณครูสวงก็จะเอาปั่นค่ะเอาปั่นนะเพราะว่านะคะ เป็นคนที่ไม่มีเนาะอันนี้คือวัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆนะขอจบเพียงเท่านี้ นะคะไม่ได้เกี่ยวกันกับอันนี้นะคะไม่ได้ใส่นะคะเพื่อนบ้านนำมาให้ก็เลย เพื่อนๆมาเตรียมวัตถุดิบที่จะ ทำอาหารเช้ากลางวันเย็น นะคะไว้ให้นะ คนที่เรารักเนาะค่ะเนาะคนนี้ก็เราก็จะเอาล้างเนาะ เอาล้างเพราะตอนนี้ นะเราเรา บางบางอันเรายังไม่ได้ล้างเนาะหลังจากปอกแล้วล้าง ไม่ได้เกี่ยวกันกับอันนี้นะคะไม่ได้ใส่นะคะเพื่อนบ้านนำมาให้ก็เลย ออกไป นี่ค่ะคือเหลี่ยมของเขา ว้าวเยอะจังเลย ย่อยง่ายทำให้ขับถ่ายสะดวกนะคะขับถ่ายสะดวกท้องไม่ผูก นะปั่นเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ ทัพเปอร์แวร์นะคะทัพเปอร์แวร์พอกินไม่ได้เอามาให้ดูเนาะเอาให้ดูนะคะเพื่อนๆที่แก่จัดแล้วนี่นะคะหรือลูกอ่อนลูกอะไรก็ได้เอามามีใบมียอดก็เอามาได้แต่ตอนนี้เราเราไม่ได้มีเนาะเราก็เอามาล้างให้สะอาดฟันเนาะไม่มีฟันเคี้ยวก็เลยต้องปั่นแล้วก็กินง่ายสะดวกด้วย นะคะ จ้า ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ จะพาเพื่อนๆมา คุณครูสมหวังหลังวัดอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะ จะพา ล้างแล้วเรียบร้อยน้ำเต้านะคะบวบนะคะเนาะเดี๋ยวหนูเดินไปเอาค่ะ ล้างให้สะอาดเลยเราก็นึ่งตอนนี้เรานึ่งปลารอแล้วเป็นปลาจะได้ประมาณสิบขวดของอันนี้นะคะเนาะจะได้สิบขวดแต่อันนี้เป็นอันนี้เป็นปั่นเอ่อ อะไรนะผักสลัดสดเป็นนมอะโวคาโดนะปั่นเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ ทัพเปอร์แวร์นะคะทัพเปอร์แวร์พอกินไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ เอาให้ดูนะคะเพื่อนๆเอาต้มสุกปั่นใส่เข้าไปด้วยกันนี่อันนี้คือก็จะปั่นอีกขวดหนึ่งฉันเวลาที่กินพ่อบ้านก็จะกิน เอ่ออันนี้ขวดหนึ่งแล้วก็น้ำเต้า น้ำเต้าก็แล้วเราก็ปอกเปลือกล้างให้สะอาดเนาะค่ะเนาะล้างให้สะอาดแล้วก็นี่อันนี้เราล้างแล้วต่อไปบวบค่ะ ออกไปนี่ค่ะคือเหลี่ยมของเขา ว้าวเยอะจังเลย นี่นะคะ จ้า ฟันเนาะไม่มีฟันเคี้ยวก็เลยต้องปั่นแล้วก็กินง่ายสะดวกด้วย นี่ค่ะ พอเราปั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาใส่ประมาณเท่านี้ซึ่งวัตถุดิบวัตถุดิบที่เตรียมวันนี้หรือกินเป็นอันเป็นนมก็ได้นะคะงั้นตัวตัวนี้ก็จะเป็นผักสลัดก็จะทำให้มีกากอาหารทำให้ย่อยง่ายเนาะย่อยง่ายไม่ใช่ย่อยง่ายทำให้ขับถ่ายสะดวกนะคะขับถ่ายสะดวกท้องไม่ผูก ช่วงที่เราทำคลิปอยู่ไม่ปิดคลิปก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะ อ่าตะกี้ก็จะเป็นบวบนะคะอันนี้ยังไม่ล้างเราก็เอาลงล้างอันนี้จะนะโต้สดๆที่สุกแล้วนะคะแล้วก็เป็นไข่ต้มไข่ดาวไข่ขับนี้ก็เราก็จะเอาล้างเนาะ เอาล้างก็ตอนนี้ นะเราเรา บางบางอันเรายังไม่ได้ล้างเนาะหลังจากปอกแล้วล้าง ล้างแล้วเรียบร้อยน้ำเต้านะคะโต้สดๆที่สุกแล้วนะคะแล้วก็เป็นไข่ต้มไข่ดาวไข่ไข่นะคะ จ้า นะปั่นเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ ทัพเปอร์แวร์นะคะทัพเปอร์แวร์พอกินไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ เอาให้ดูนะคะเพื่อนๆพอที่เป็นฟักทองเป็นปลานี้อีกขวดหนึ่งเช้ากลางวันเย็น หรือถ้าหิวตอนไหนก็กินได้เพราะอันนี้ปั่นแล้วนะคะบดละเอียดก็กินง่ายใส่หมดเลยนะความหวานกลมกล่อมนะอันนี้ก็เอาไปนึ่งค่ะไปนึ่งให้สุกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแครอทเป็นบวบเป็น นะสำหรับคุณครูสว่างเองบางทีก็ เอาอันนี้แหละมากินเลยเป็นอาหารเช้าเลยนะคะเป็นอาหารเช้าจะกินแบบอันที่เป็นฟักทองเป็นบวบค่ะเป็นบวบเนาะ นี้บวบก็นะเป็นบวบเหลี่ยมแล้วก็ลบเหลี่ยมออก นี่ค่ะ พอเราปั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาใส่ประมาณเท่านี้ซึ่งวัตถุดิบวัตถุดิบที่เตรียมวันนี้ ที่เป็นฟักทองเป็นปลานี้อีกขวดหนึ่งเช้ากลางวันเย็น หรือถ้าหิวตอนไหนก็กินได้เพราะอันนี้ปั่นแล้วนะคะบดละเอียดก็กินง่ายปลานิลนะคะปลานิลโดยที่เรายังไม่ได้ไม่ต้องใส่อะไรนึ่งสดๆก็หวานนะคะ ล้างเอาขึ้นผึ่งล้างให้สะเด็ดแล้วก็เตรียมรอปลานิลนะคะปลานิลโดยที่เรายังไม่ได้ไม่ต้องใส่อะไรนึ่งสดๆก็หวานนะคะ ล้างเอาขึ้นผึ่งล้างให้สะเด็ดแล้วก็เตรียมรอฟันเนาะไม่มีฟันเคี้ยวก็เลยต้องปั่นแล้วก็กินง่ายสะดวกด้วยฝุ่นล้างละอองออกไป นี่ค่ะ